ดูความมหัศจรรย์เลยนะปุ๊บพี่จอยจอยเดินมาราคามึงก็กูปาดออกไปแล้ว
คือผมมาเห็นเป็นพี่จอยปาดแต่ว่าเป็นพี่จอยตัวปลอม
จอยที่อยู่ข้างหน้าแอดมินที่ผมเห็นนะเขาปาดเองคนวิ่งออกมาจากห้องแอดมินคนที่ไม่ได้ปาดวิ่งออกจากห้องแอดมินตอนแรกสีม่วงปาด
พี่โหวตเองพี่คิดว่าน่าจะเสมอได้ไง
ผมเป็นมอฟฟิงนะครับผมมีหน้าที่ในการที่จะปลอมแปลงร่างเป็นใครก็ได้นะผมจะแปลงร่างพี่จอยหรือแปลงร่างเป็นคนที่ตายแล้วก็ได้เหมือนกันครับส่วนพี่จอยเป็น Jester นะครับเป็นตัวที่สามารถเก็บศพได้นะครับแล้วดูนะว่าเก็บศพยังไงครับอย่างเงี้ยเก็บ <laughs> ว่าอ้าวว่าอ้าวข้อเสียของผมคือผมไม่สามารถโดดท่อได้ <laughs> มันถึงเวลาแล้วเดี๋ยวนะดับขมวล ดับขมวลดับขมวลเรียกทุกคนมารวมเรียกทุกคนมารวมนะครับ เรียกทุกคนมารวมเฮ้ยข้อมูลจะแก้ไวจังล่ะเฮ้ยทุกคนอยากดูอะไรไหมอยากดูความมหัศจรรย์อะไรไหม ดูความมหัศจรรย์อะไรนะปุ๊บพี่จอยจอยเดินมาราคามึงก็กูปาดออกไปแล้ว
เอา report ทำไมกูกำลังวิ่งตามเกม report ทำไม
เฮ้ยเล่นใหญ่นะเรา พี่จอย
คือเมื่อกี้พี่จอยอ่ะไม่ได้เป็นหรอกแต่มีคนดูกล้องอยู่
มีแรมตันกับไอพี่ขวดดูกล้องครับ
ถามคนดูกล้องดีว่าเกิดอะไรขึ้นคือจอยกำลังจอห์นสโนโดดท่ออยู่ในห้องแอดมินเว้ย
ผมไปดูมารอบนึงแล้วผมก็ไปที่ store ครับใช่ครับ
ขวดแล้ว
แล้วพ่อบ้านอยู่ในนั้นใช่ปะ
อยู่
พี่โจอยู่คาเฟ่พี่โจอยู่คาเฟ่ตอนเนี้ย
ถ้างั้นสามคนนี้ตัดออกจอยตัดออกผมตัดออก
กูตัดมึงไม่ลงเลยว่ะตาเนี้ย
ตัดไม่ได้ครับทั้งก็จอยทั้งดับเบิลเคตัดไม่ได้ครับ
พี่จอยอ่ะโดนก๊อฟ
จอยมายืนส่องผมโดดท่อนานแล้ว
ผมมาเดินเข้ามาแป๊บนึง
5 วิอ่ะให้ผมคิดยังไงอ่ะ
จอยเป็นอีกแล้วบอกกูไม่ไหวแล้วนะพี่จอยเป็นอีกแล้ว
เดี๋ยว
ผมถามอะไรหน่อยดิคือเห็นว่าใครปาดนะ
คือผมมาเห็นเป็นพี่จอยปาดแต่ว่าเป็นพี่จอยตัวปลอม
ตอนแรกสีม่วงปาดแล้วก็มีสีม่วงอีกคนนึงวิ่งออกมาจาก
เชี่ยเป็นเรื่องระดับชาติไปแล้ว
ก็คือสีม่วงคนแรก
งงอยู่ว่าตกลง
อ๋อสีม่วงคนไอ้งั้นไม่ใช่ละสีม่วงคนแรกปาดแล้วจอยก็บริสุทธิ์ตรงเนี้ย
โอ้ยงงเฮ้ยใครก็ได้สรุปขอหนึ่งหน้ากระดาษ A4 นะครับ
เหลืออเล็กกับจีสติง
โอ้อเล็กกับจีสติงอะไรล่ะเฮ้ยผมบอกว่าผมเดินลงมาแล้ว
เหลืออเล็กกับจีสติง
ผมเดินไปตั้งนานแล้วพี่ขวดแล้วผมก็พุบเลย
แล้วผมก็เป็นเนี่ย
จะบ้าเหรอพี่เขามั่ว เป็นไงล่ะครับสุดยอดเห็นมอร์ฟิงมั้ยล่ะ เป็นเรื่องระดับชาติไปแล้ว พี่จี <laughs> เอาล่ะปิดคอมโม เดี๋ยวนะ ผมต้องไปปลอมเป็นใครอุ้ย
เฮ้ย
ตำรวจชัด
ไม่ทำไมอ่ะเขาก๊อปจอยจอยทำไมไปปาดจอยจอยอ่ะ
ปาดอ่ะ
พี่จีไง
ใช่เหรอ ไม่ใช่พี่จีอยู่กับผมพี่จีอยู่กับผมผมพูดพี่จีได้ตอนแรกผมคิดว่าจีเป็นตำรวจผมเลยเดินไปให้พี่จีปาดแต่พี่จีไม่ปาดผม
เอาพี่จีสติ
เพราะผมอยากให้พี่จีตายเอง
ลำตั้นเป็นคนปาด
อ้อเหรอ
ใช่ผมคนปาดเอง
อ้าวแล้วทำไมจอยจอยก๊อปจอยจอยแล้วทำไมไปปาดจอยจอย
ที่ผมเห็นเนี่ยคือจอยคนนึงคนที่เดินอยู่ข้างหน้าปาดแล้วก็มีอีกจอยคนหนึ่งวิ่งออกมา นั่นแหละที่ผมเห็นผมก็เลยสงสัยไง
งงว่ะ ผมไม่เข้าใจตรงสักตรงแล้วตอนนี้ครับพยายามจะเข้าเรื่องด้วยครับ
จอยอ่ะ
จอยจอยวิ่งจากจอยจอยทำไม
ใช่
ทำไมตำรวจไปปาดวะไม่ใช่
พี่จอยอ่ะเขา
คือ
ผมบอกแล้วไงเมื่อกี้เนี่ยคือจอยที่อยู่ข้างหน้าแอดมินที่ผมเห็นน่ะเขาปาดเองคนวิ่งออกมาจากห้องแอดมินคนที่ไม่ได้ปาดวิ่งออกจากห้องแอดมิน
ไม่แต่ว่าคือเขาบอกว่าพี่จอธโนเห็นพี่จอยตัวเนี่ยตัวที่ตายเนี่ยเป็นคนดูนานแล้วไม่ใช่หรอ
ใช่มาส่องอยู่กับดับเบิลเคสองคนแล้วก็มีมอ
แต่จอสโนก็บอกว่าอะไรอ่ะที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
ถ้ามอร์ฟิงอ่ะ
มัวลำตันเหลี่ยมมะเนี่ยผมทำงงไปหมดแล้วเนี่ย
ไอ้ตั้นมึงไปลองได้เดี๋ยวมันเทอ่ะ ลองได้เลย
ตัวอะไรผม
โอ้โห โอ้โห งงที่ผายเลยใครก็ได้อธิบายกูฟังหน่อย อยากกินเปปทีน โอ้ยยากที่ผายเลย โอ้ยงงตับมาทั้งยาน ผมขอเถอะ โอ้ยชิบหายแล้วผมจะต้องเอาจริงเอาจังครับอุ้ยไอ้แลมตันเดินผ่านผม เอาละ เอาละ ผมจะต้อง เฮ้ยมีคนอยู่ในนี้ เอาละจัดคอมูครับ เดี๋ยวปาเสร็จปุ๊บแล้วปลอมตัวนะ ปาดไม่ได้ว่ะ เชี่ยปาดไม่ได้ติดว่ะ แสดงว่ามีเกาะเนี่ย แสดงว่ามีเกาะ เฮ้ยแม่งมีเกาะดิ เอาละชิบหายละ อุ้ยตื่นเต้นจัดว่ะโอ้ ตื่นเต้นจัดผมจะตัดคอมอีกรอบนึง ตัดคอมูนะ เฮ้ย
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 เฮ้ยแลมตันปาดนะอันเนี้ยแลมตันปาดแล้วก็โหวตเองด้วย
ปาดเองผมปาดเอง
โอ้มึงปาดสองคนแล้วล่ะ
มึงปาดได้ยังไงมึงปิดไฟอ่ะไอ้ปิดคอมมูมึงรู้ได้ไงอะไรวะ
เขาเห็น
เฮ้ยมันจะ MVP เกินไปเปล่ามันปาดรัวขนาดเนี้ย
ก็มีใครบอกให้ผมลองปาดเคผมลองปาดดู
โอ้มึงเป็นแล้วล่ะแลมตันชิบหาย
ผมบอกให้มันปาดแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
งั้นตำรวจก็ไม่จำเป็นแล้วชิบหาย
ไม่คือ skip แล้วก็ให้ผมยิงอีกคนนึง
โอ้โหมึงจะยิงทั้งยานแล้วแลมตัน
จัดไปจัดไป
ทำไมจอห์นสโนว์ดูเชื่อ
เออทำไมใช่ใช่
ใครเป็นคนดีอ่ะก็ไม่ตายแล้วไม่ใช่เหรอผมยิง
ไม่ใช่กลัวว่าไอ้แลมตันมันจะเป็นฆาตกร
ใช่
กูจะคิดได้แกได้กูให้มึง
ไม่ผมไม่ให้นะผมไม่ให้นะ
ถามพี่ขวดดีกว่าถามพี่ขวดดีกว่า
โคตรนะผมคิดว่าเหลี่ยมครับ
ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่เคมีเกาะจากผมเพราะว่าผมเป็นหมอการที่แลมตันปาดได้นั้นต้องเป็นอิมแน่นอน
เฮ้ยเมื่อกี้มีเคเดินเข้ามาแล้วมีเรามีจีสติงมีลำตันมีใครอีกคนหนึ่งอ่ะ
ปาดไม่ได้ว่ะ
ผมไม่รู้ผมเป็นหมอผมให้เกาะเคอ่ะ
มันต้องเวฟเดียวปาดสองคนถูกป่ะผมว่าแลมตันเหลี่ยมครับ ตื่นเต้นจัดเลยตอนเนี้ยตื่นเต้นจัดโอเคผมจะต้องตัดคอมูนะปิดประตูทุกประตูก่อนแล้วกันผมปิดประตูทุกอันก่อนครับเพื่อตัดคอมูนะคนจะได้เดินช้าๆครับแล้วก็ดูว่าทุกคนอยู่ไหนกันอยู่คาเฟ่คนหนึ่งโอเค
คือแลมตันอ่ะปาดจอยเป็นอิมแล้วก็
ตึงชิบหายตึงชิบหายแล้ว
หรือเคเป็นอิม
มันตึงจังอ่ะพี่
ที่แบบ
ไม่รู้อะไรเลยเนี่ย
ยกแยกยกแยกอย่างนั้นน่ะ
ตึงไปตึงไปหย่อนลงหน่อยตึงเกินจะร้องไห้แล้วเนี่ยข้อมูลฟังไม่ทัน
หรือว่าแลมตันน่ะเป็นกับจอห์นสโนว์นะเขาช่วยกันน่ะ
skip ไป
กูไม่ไหวแล้วกูจะร้องไห้แล้ว
skip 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 skip
ข้อมูลผมกินไม่ทันนะพี่ทุกคนกินแคปทีนหรือเปล่าครับเนี่ย
จอห์นสโนว์เป็นนะเพราะว่าจอห์นสโนว์กับแลมตันช่วยกันน่ะ
เวลาอันนี้ไม่มั่วจริงมั่วจริง
อุ้ย
จอห์นสโนว์ไม่ได้เป็นนะเงี้ย
ที่มีการทะเลาะกัน เฮ้ยยังอยู่ตรงนี้กันวะเนี่ยมีการทะเลาะกันเชี่ยมาถึงนี่ได้ไงวะเนี่ยได้ผมได้เป็นมนุษย์ดัดแปลงที่ขวดเรียบร้อยแล้วผมดู มือปาดเลยแล้วกัน
Surprise motherfucker.
เอ้ามีคนอยู่ที่ผายเอ้าใครมาวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยที่ผายแล้วที่ผายแล้วกูไปแล้วกูเดินกลับเอายังไงเดี๋ยวเฮ้ยแปลงร่างครับแปลงร่างครับผมกลับคืนร่างแล้วที่ผายแล้ว ทำไมยืนอยู่กับศพแล้ว เอ้า
ไม่ report ผมจะ report ได้ไงผมแก้ commu เสร็จแต่เพิ่งมาเห็นเนี่ย
เอ้าเกิดอะไรขึ้นพี่ผมไม่รู้เรื่องเลยเมื่อกี้นะผมเป็นนายกแล้วผมตั้มพ่อบ้านทิ้งไปแล้วเพราะพ่อบ้านเขาโบยผม
เดี๋ยวไอ้ พูดนี้พี่ขวดด้วยเหรอเล็ก
ไม่ใช่ผมเป็นนายกนะครับพี่
เอาขออีกทีเอาชัดๆหน่อยสิ
ผมเป็นนายกพี่ขวดเป็นพี่จบไป
นายกอะไรผมเป็นนายกที่มี speed ความเร็วเหนือแสงกว่าใครๆพี่ไว้
โคตรมั่วเลยพี่
พี่ต้อม commu อยู่ใช่ไหม
ทำไมผมต้องมาเจอเหตุการณ์คือเอาตรงนะคือทั้งคู่นี่โกหกเก่งชีพเลยว่ะ
ไม่พี่ต้องเชื่อผมพี่
ดูดผมแล้วก็ฆ่าพี่มินแล้วก็เดินออกไปเมื่อกี้
โอ้โหมั่วจัดเลยพี่ฟังผมนะผมยังไม่ได้มาเลยคือผมอะไม่รู้นะว่าพี่ขวดไปเมื่อไหร่ยังไงนะคือผมตอนเนี้ยผมอยู่ที่ reactor ครับ
เขาบ้าแล้ว สวนกันหน้า commu เมื่อกี้
มั่วแล้วเนี่ยมั่วแล้ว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 ผมไม่เคยไปนะ
โอ้เมื่อกี้ผมเป็นนายก
ผมเป็นนายกเองพี่แล้วผมมาจาก reactor ตอนเนี้ยกำลังเดินอยู่หน้าห้องไฟพี่
ไปเล็ก
สัญชาตญาณผมแล้วกัน
พี่ผมไม่สามารถทำได้อย่างนี้ได้พี่จริงๆผมพี่ขวดนะ
ไปนอนไปนอน
พับกบ stream สดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลยอย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน